วัสดีครับเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านของขนมรูนั่นเอง ขนมรูนี่ก็อาสาจะมาถ่ายวันนี้นะครับ วันนี้ของเราเราจะมาตัดผมกัน ผมไม่ดูของผมว่าผมผมเนี่ยมันยาวมากเลย ยาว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  คุณคิดว่าผมผมยาวปะ
ยาว
แล้วรำคาญปะ
ดูคุณไม่ต้องการผมอะ อะไรวะ เล่นมุกไง
แต่ก่อนที่เราจะตัดผมกันเราตอนเราก็คุณจะผมให้คุณเลือกคุณจะใช้กรรไกรใช้แบตเตอเลี่ยน
กรรไกรละกัน
เออคุณต้องต่างข้างเลยนะ
แบตเตอรี่มัน
หวีรองอ่ะผมเอามาให้คุณเลือกแล้วกันโอเคนะคุณเลือกเฮ้ย
อืม ไหน
คุณหยิบเองเลย ผมจะให้คุณเลือก คุณจะแบตเตอเลี่ยนหรือจะกรรไกรผมมีสี่ห้าแบบ
มีอะไรปะเนี่ย
ไม่มี อะไรอ่ะ
อะไรอะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวดิ ดีอุ้ยของขวัญวันเกิดเหรอ
Happy birthday to you เอ๊ะผมล้อคุณเล่นวันนี้ผมไม่ได้มาตัดผมอะไร
อ้าวไหนบอกว่าจะทำคลิปตัดผมไง
ตัดผมเดี๋ยวค่อยไปตัด
โอ้คุณนะ
ผมอยากให้คุณใช้ก่อน รู้ไหมคืออะไร
Apple Watch
นี่ เอาของออกมา
ว้าว ว้า
ตอนนี้หนุ่มรูใช้
ว
Apple Watch รุ่นแรกเลยใช่ไหม
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองทุกคน
มันเอ๋อแล้วอ๋อ
ผมก็เลย ซื้อมาให้
ทำไมคุณรู้ใจล่ะ
รู้ใจสิผมอะ
แพงไหมเนี่ย เปลืองตังค์
ไม่แพงหรอก
งูสีขาวแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม
ผมซื้อสีลุ้งมาให้เลย
โอ้ดูสิทุกคน
<laughs>
โคตรเปย์อ่ะ วิ โคตรเปย์อีสปอร์ต
คืออะไรอะผมไม่เคยซื้อ Apple Watch
ทำไมมันมีอะไรด้วยอ่ะ
นั่นดิ อะไรอะคุณเคยซื้อคุณก็ต้องรู้สิ
ก็ไปซื้อที่ศูนย์เขาก็ประกอบให้นะ
อันนี้ผมสั่งมา
อันนี้ยังไงอ่ะ เปิดนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรอะ
ว้า ว
มันคือ
สายเหรอ
สายมันคืออันนี้ไม่ใช่หรอ
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ นี
อ๋อ สีขาวด้วย
่
มันจะเลอะไหมอ่ะ ไม่กล้าใช้อ่ะ
<laughs> ใส่ไปเลย
โอ้ ว่าอยู่มีเลสไน
<laughs>
โอ้
ผมผ่าเท่าที่มันจะขาวได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าคุณชอบหรือเปล่า
นี่สีเทา ชอบ อุ๊ย เข้ากับเสื้อเลยอ่ะ
ใส่เลยไหม
โอ้ ใส่เลยดิ
<laughs> ไหนขอดูหน่อย ผมไม่รู้ว่าคุณชอบไอ้หน้าปัดเล็กหรือใหญ่อะผมเลยซื้ออันเล็กมาเพราะว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิง เล็กไปป่ะหรือว่าโอเค
ไม่ อันดีดี เพราะว่าอันเก่าเป็นอันใหญ่
ซึ่งชอบหรือไม่ชอบ
ชอบแต่จริงๆก็อยากได้อันเล็ก เหมือนเหมือนแบบเคยมีอันใหญ่แล้วก็มีอันเล็กอันนึงก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ ใส่เป็นไหมเนี่ย ไม่ต้องถามผมนะ ผมใส่ไม่เป็น
ก็แค่ใส่แค่นี้มันก็ปึ๊บ
ใส่ถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวพังงอเก
บุ๊บ
๋
โอ้ เปิดได้เปิดได้เลยไหม
ไม่รู้ทำไม่เป็น <laughs>
ขอบคุณนะ
ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับเดี๋ยวกลับไปกินเลี้ยงที่บ้าน
เย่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 
ไปชู Happy birthday to you
อ่ะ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 
Happy birthday
ไม่ อันนี้ต้องพูดอย่างนี้ วันเกิดใครคะ
ทำอะไรอยู่คะ
เกิดหนมรูกินข้าวหรือยังคะ
กินส้มตำค่ะ เอาน้ำไหมคะ ติดคอเหรอคะ
พอแล้วไอ้บ้า
มีตำถั่วค่ะ
ก็
วันนี้นะฮะเอ้ย
เอ้ย
วันนี้
ป้าดุหนุ่มทั้งวันเลยวันนี้ แล้วทำมึง
โอ้ย
เขาดุเหรอถามจริง
ตัดผมก็ดุดุ
ไม่มันแค่แบบเฮ้ย
นั่นแหละ
อะไร
มึงกูเข้าใจ
แก้ให้สุดเลย
กูเข้าใจดีแหละ
ถามจริงปะคิดว่าเขาดุไหมแบบเนี้ยอ้าว
กูโดนประจำ
ชอบทำเสียงดุ
เออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
แล้ว แล้วมันโกรธจริงไหมมันก็ไม่ได้โกรธ
อย่างเงี้ย คนเขาตกใจก็ให้มัน
นี่แหละ
อ๋อ
อ่อนโยนลงหน่อย
เออป้ากับไม่อ่อนโยน
กินข้าวยังคะ ถ้าพูดถึงของขวัญผมให้ไปก่อนแล้ว
อ่าฮะ
นะครับซึ่งผมอะเซอร์ไพรส์เขาไป
โอ้ย
รอบนี้ผมเซอร์ไพรส์เขาได้ถ้าเกิดว่าเกิดผมมาแล้วทุกคนเห็นนะเขาเซอร์ไพรส์ผมไม่ได้แต่ผมเซอร์ไพรส์เขาได้เซอร์ไพรส์ปะ
เออ อ่า แน่
นี่แต่ถ้าเธอหูแว่
พูอะไร อะไร
เออเนี่ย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 
เออมัน
แต่แต่ไม่
พูดจาแข็งแข็ง
ไม่ใช่เคสแบบนี้นะผมซื้อเขาเป็นอย่างหนึ่งแล้วเคสเคสอย่างซื้อให้แบบของดีเลยไปซื้อ
เออ
Shopee มากี่บาท
ห้าสิบบาท ไม่ก็เคสเคสของ
เขาบอกว่าของกลัวของแท้พัง
อ๋อ
เขาเลยไปซื้อของแบบ
ของแท้มันเป็นสีป้ามันเลือกสีขาวมาให้กลัวมันเหลือง
อ่าอ่าฟัน
มา
ตำถั่วตำถั่วตำถั่ว
ปลอมหายแล้วคะ
มึงอย่ายุ่งกับฟันแม่
งั้นเดี๋ยวเราจะกินข้าวสักแวบหนึ่งเราซื้อของไม่แพงให้เขาจะคิดมากไหมโกรธไหมอ่ะให้พูด
ไม่คิดอะไรเลย
อืม
แค่เนี่ยไข่เจียวก็นะ
นี่เห็นไหมบอกทุกคนบอกแล้วทุกคนไม่ไม่
ถ้าสมมติวันเกิดใครที่ถ้านี่มีให้นี่ก็แค่อยากให้
อืม อืม
ไม่ได้ว่าต้องแบบให้แล้ววันนึงต้องคิดว่าเดี๋ยวเขาจะต้องให้กลับ
เออใช่
ไม่ได้คิดแบบนั้น
ซึ่งแล้วไปคิดแบบพี่หนุ่มเลย การที่เราเราอยากให้ของขวัญน่ะ มันคือแบบ มันคือน้ำใจ มันคือสิ่งที่
มันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าวันสำคัญของเขาเราอยากให้จริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ มันคือตัวแทนบอกเขาสำคัญนะ
แบบนั้นมากกว่า
เราอยากให้เลยแค่นั้นเอง
อืม
เตรียมด้วยนะ เตรียมด้วยนะ
เป๊กเขาบอกแล้วห้ามแกล้ง
เตรียมแห่
อ๋อ
แม่ช่วงเนี้ย
โอเค
ว่าแล้ว
อ่านี่
เคยเล่นพ่อเหรอ
เออ
ว่าเนาะ
เมื่อกี้เป็นคนบอกเองว่า
ขอจานหน่อยครับขอจานทุกคนหน่อย
ไม่ให้ปาร์คทำเสียงแข็งใส่แล้วเนี่ย
ใส่ข้าว
ทำเสียงแข็งใส่
ใช่
ช้อนเดียว
พ่อ
แม่แข็งสักทียัง
ฮะ
แข็ง
แม่แม่ไม่แข็งแต่พ่อไม่แข็งมานานแล้ว
อุ้ยปาร์ค
หมายถึงเสียงน้ำเสียง
อ๋อ
น้ำเสียงไม่แข็งเลยทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อนขอกินไม่คงไม่ถ่ายเพราะว่าอันนี้เมนูทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้คือตำถั่วค่ะ
เราจะไม่บอกอายุของคุณนะครับรู้สึกยังไงครับที่อายุเยอะขึ้นอีกหนึ่งปี
อะไรนะครับ
อายุสิบห้านะคะก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมสิบห้าคูณสองละกัน
ได้
เฮ้ย ไม่ต้องไปเฉลยขนาดนั้น
ก็แหมพี่เป๊กเรียกพี่
ทำไมอ่ะพี่เป๊กอาจจะให้เกียรติก็ได้
ก็มีคนบอกว่าหุย พี่เป๊กเรียกว่าพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มแสดงว่าพี่หนุ่มอายุมากกว่าพี่เป๊กเหรอคะ
เฮ้ยแต่หน้าคุณเด็กนะเนี่ยดูสิ
ทุกคนซึ่งทุกคนเข้าใจว่าพี่เป๊กอะสี่สิบ
เออ ใช่ เขาบอก ไม่ใช่ไม่ได้เขาบอกว่าพี่เป๊กเรียกพี่หนุ่มว่าพี่โหหนุ่มรู้ได้อายุเจ็ดสิบเลยเหรอเพราะพี่เป๊กก็ห้าสิบกว่าแล้วอะอะไรเงี้ย น้องกายล่ะ
กูจะปลูกอยู่ในบ้าน
เออแล้วกูใส่แมสทำไมอ่ะ
เออนั่นดิจะถาม
ไม่ควรประสาทแม่ทั้งวันมึงจะตายเนี่ย
อ่ะลองไม่กดประสาทดูนะ ถอดไหม ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
You
นั่งนั่ง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เค้กจิ๋วมาก
ไม่เป็นไรเพิ่งกินบราวนี่ไป
มินิมอล
มินิมอลมินิมอล
เราเน้นมินิมอล
อธิษฐานอธิษฐานก่อน
อธิษฐานกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข
ขอให้ตัวเองก่อน
ขอตัวเองก่อน
เนี่ยเห็นไหม ก็เป็นแค่แบบนี้
ขอให้
มาถึงไอ้คนอื่นเลย
แม่บ้ามันดุพี่หนุ่มอีกแล้วแม่
ขอให้
ไม่ถึงใครวะสรุปเอ๊ะ แหม แหมเท่ถ้าเป็นแม่ล่ะใครขี้ต้องมาแล้วมึงเนี่ย ถ้าเป็นแม่ไม่พลาดหรอก
พี่หนุ่มมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเอ๊
ไหม
ของขวัญวันเกิดของฉันคนแรก
มีด้วยเหรอ
มี
จะเป็น
อะไรก็ได้ไม่ต้องซีเรียส
ติ้ง ไปเพราะว่าพี่หนุ่ม
หนูอยากได้
พี่หนุ่มชอบเป็ด
บอกว่าอยากได้เคยบอกว่า
ใช่ใช่ทำไมอ่ะจะไปเอามาจากไหนอ่ะ
เพราะว่าพี่หนุ่มว่าชอบเป็ดที่บ้านแล้วเป็ดที่บ้านมันไม่อยู่แล้วมันพูดได้แล้วก็เดินได้แล้วเวลาจับคอก็แบบแอ๊ะแต่ยังไม่
จริงเหรอ
ใช่แต่ยังไม่ได้ใส่ถ่าน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช้ถ่านอะไรอ่ะไม่รู้เลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะขอดูหน้าหน่อย
เดินได้แล้วก็พูดตามได้
เอาไปเล่นเพื่อเอาไปจัดรายการ
เออพี่หนุ่มจัดรายการไง
ของแม่ของแม่
เหมือนแม่จะ
แม่มีของขวัญด้วยเหรอ
รู้ว่านม
น้อง
น้อง
น้องมา
เป็นคนบานนายนี่
โนนม
อยู่สแกลบอยจนได้สำเนียงแบบนี้มาแล้ว
หนูมาชอบสีขาวแล้วกินกาแฟ
เฮ้ยไม่มีของขวัญให้หนูด้วยอ่ะแกมีหรือเปล่าป้า
มีความสุขแข็งแรง
ขิงคุย
งานเยอะงานเยอะ
พี่ดูได้สุดเลยปีนี้
เออใช่
แกไม่มีของขวัญเลยวันเกิดแกนะจำได้หรือเปล่า
แม่รู้ว่าหนุ่มชอบสีขาวแม่ก็เลยซื้อสีดำมา
พ่อไม่เห็นมีเลย
ไม่เป็นไร
มาอวยพรลูก ไม่ใช่
ตรงนี้
เฮ้ยพ่อเขินพ่อเขินด้วยอะไรนะ
พ่อเขินพ่อ
ตรงนี้ไว้ตรงนี้แต่
นี่ไว้พ่อ
มันเอาไว้บังกะตาแล้ว
เอาแม่อวยพร
เร็ว
พ่อขอให้หนูร่ำรวย
เออ
สุขภาพแข็งแรงเจ็บป่วยแล้วก็อย่ามี
เขาแค่ฝากอวยพรเขาไม่ได้สิงเธอเธอไม่ต้องทำให้เสียงให้เหมือนเขาแค่ฝากอวยพร
อะไรมันจะดีกว่ารวยวะ
เอารวยรวยรวย
เออ
เขาไม่ได้สิงร่างเธอ
ไป
อาน้องกาย
อันนี้เป็นของขวัญนะพี่หนุ่ม
โง่
อะไรมันคืออะไรบอกพี่หนุ่ม
เป็นแก้ว
โอ้ ย
จะได้เอาไปใส่กาแฟส้มน้องกาย
ใช่แบบว่า
อ๋อ ไม่ใช่หรอก แผนมันตั้งแต่กาแฟร้านมัน แล้วได้ลงว่าเป็นกาแฟร้านมัน
เอาไว้ได้แบบว่าเป็นคาเฟ่ home ที่บ้าน
อ๋อ
ใช่เราใช้ถ่าย story
กายบอกว่าพี่หนุ่มชอบบอกมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย
เคชอบขวัญไหม
ชอบมากไม่ได้ว่านะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอดูซิ
อะไรมีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
แกวันเกิดแกวันเกิดเก่ง
เขาเราก็ไม่ได้ไปอยู่
เออ
เขากินไก่ทอด
อันเนี้ยหนูเพิ่งหัดวาดรูปใน iPad แล้วหนูก็ตั้งใจวาดให้พี่หนม
เฮ้ย
เอาไปแต่ง
สวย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 
หนูแบบตอนแรกหนูวาดแล้วแบบจะเหมือนพี่หนมไหมวะอะไรแบบเนี้ยก็ไปเอาแต่งบ้านได้ด้วย
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
วาดดีวาดดี
ขอให้พี่หนมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่หนมรวยๆกว่านี้เป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยแล้วก็แบ่งรัศมีความรวยมาบ้านหนูด้วย
เก่งกำลังเอาความดีความชอบนะครับเขียนวาดอย่างนี้เป็ดนี่ไปทำเองนะครับ
ใช่
คุณอย่ามาบอกว่าอันนี้ใครๆเขาก็ทำ
จริงเพราะว่าเนี่ยพี่ปักขนทีละเส้น
ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทุกคนมีของขวัญ
อ่า
ก็ไปต่อ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คนที่อยู่ในช่องนี้อวยพรหนุ่มรูได้นะครับเดี๋ยวหนุ่มรูจะแวะกลับเข้ามาอ่านสัญญาหรือเปล่าว่าจะมาอ่านในช่องนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 